เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันก็ไม่มีตรงไหนเลือดคั่งนะไม่มีตรงไหนช้ำนะ
อืมหมอก็พูดไปมันต้องมีสิครับไม่มีผมจะมาทำไมล่ะ
เอ๊ะก็ครูหมอดูแล้วมันมันไม่มีตรงไหนโดนตีอ่ะมันไม่มีตรงไหนช้ำเลยอ่ะ
ก็เพื่อนผมยังบอกอยู่เลยว่าผมเลือดข้างหมอมันไม่มีแล้วผมจะมายังไงล่ะคุณหมอ
เอ้ย โอ้ยงั้นก็พังมาเลยก็ได้มั้ง เพราะขนาดนี้ อ้าว
สวัสดีครับ
ลูกนายนี่เอง
ครับคุณหมอ
ไปมีเรื่องมีราวกับใครมาอีกเนี่ยฮะไปตีใครมาอีกเนี่ย
เหมือนเดิมครับคู่อริผมเหมือนเดิม
นี่ มันยอมได้มันก็ยอมไม่ได้ลูกเอ้ยเชื่อหมอเถอะ
มันยอมกันไม่ได้ครับคุณหมอมันชอบแบบตึงอ่ะคือผมเดินมาแล้วทำแบบตึงแบบตึงแล้วก็แบบยกไหล่ข้างนึงนะผมไม่รู้เป็นไรผมเห็นผมทนไม่ได้ครับ
แปลกมากเลยวัยรุ่นสมัยนี้นะครูหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันคืออะไรทำไมมันใจร้อนกันจริงเลยลูกเอ้ย อ้าวแล้วเป็นอะไรมาลูกวันนี้โดนตีตรงไหน
ก็ โดนตีไปทั้งตัวเหรอครับแต่ไม่มีแผล
เอ้าไม่มีแผลมาหาหมอหาป้าเหรอ
คือคุณหมอเป็นงี้ครับหลังจากพอผมมีเรื่องเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็เดินกลับไปหาเพื่อนเพื่อนผม
อืม
เข้าไปในกลุ่มเพื่อนก็กำลังเดินเดินอยู่มีเพื่อนผมคนนึงมาจับไหล่
อืม
แล้วบอกผมบอกว่าเฮ้ยมึงเลือดคั่งนะเนี่ย
อืม
ผมไม่ใจหายเลยเลือดคั่งโอกาสตายสูงแล้วคุณหมอ
ก็อย่างนี้ต้องตรวจนะเนี่ย
ก็ใช่ครับผมถึงมาหาหมอนี่ไง
อ๋อเดี๋ยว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 นี่แสดงว่าเพื่อนเขาเห็นเราโดนตีใช่ไหม
ก็ใช่สิครับ
ใจเย็นลูกใจเย็นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอเช็คแป๊บหนึ่งนะ
ผมผมจะไม่เป็นอะไรเยอะใช่ไหมครับ เป็นไงครับอาการเป็นไงบ้าง
หัวใจยังเต้นอยู่
หมอตรวจผมสิ
<laughs> ไม่มีอะไรเดี๋ยวหมอหาแผลก่อน
ครับผม
อืม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันก็ไม่มีตรงไหนเลือดคั่งนะไม่มีตรงไหนช้ำนะ
อืมหมอก็พูดไปมันต้องมีสิครับไม่มีผมจะมาทำไมล่ะ
เอ๊ะก็ครูหมอดูแล้วมันมันไม่มีตรงไหนโดนตีอ่ะมันไม่มีตรงไหนช้ำเลยอ่ะ
ก็เพื่อนผมยังบอกอยู่เลยว่าผมเลือดข้างหมอมันไม่มีแล้วผมจะมายังไงล่ะคุณหมอ
โอ้ยมันไม่มีตรงไหนช้ำเลยมันไม่มีหรอกไอ้เลือดคั่งเนี่ย
เอ๊ะคุณหมอนี่จะพูดว่าเพื่อนผมโกหกเหรอครับ
หมอก็ไม่ได้พูดแบบนั้นคือครูหมอดูแล้วตรวจแล้วมันไม่มีตรงไหนที่โดนตีแล้วก็ช้ำในหรือก็เลือดคั่งเลยนะ
เอาไม่มีแล้วผมจะมาทำไมล่ะหมอหมอตรวจก่อนไอ้เพิ่งพูด
ขึ้นนี่หมอตรวจแล้วละเอียดแล้วมันไม่มี
ก็จับนิดจับหน่อยมันจะมันจะไปเจอยังไงล่ะไอ้หมอมึงไหวปะเนี่ย
เฮ้ยนี่โวยวายอะไรกับหมอเนี่ยนี่ครูหมอเนี่ย
เอ้า <laughs> ก็ครูไงก็ตั้งใจมาหาหมอคนป่วยต้องไปไหนต้องไปหาใคร
หาหมอไง
ก็มาหาแล้วนี่ไง
เอาแล้วจะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย
มึงไม่ตรวจกูขุนตีเลยตีเอาไหมเอาทำบ่เอาทำไหม
เฮ้ย ครูหมอเนี่ย
ก็หมอดิมึงก็ตรวจกูดิหมอมึงเข้าใจปะเนี่ย
หมอตรวจแล้วมันไม่มีอ่ะ
ก็ทุกคนใครเขาบอกว่าผมเลือดข้างเลือดข้างแต่หมอฟังไม่รู้เรื่องเลยฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อครูหมอเข้าใจแล้วใจเย็นนะลูกนะไอ้ที่เพื่อนๆเขาบอกว่าไอ้เลือดคั่งเนี่ยมันไม่ใช่ลูกอันนี้มันคืออาการของเป็นเลือดบ้าคลั่งลูกใช่มันไม่มีแผลไม่มีอะไรหรอกแต่มันอยู่ในตัวของเธอนี่แหละไอ้เลือดบ้าคลั่งของเธอเนี่ยที่เพื่อนๆเขาเตือนเนี่ยที่เขาบอกอะ
ขอโทษเลยครับ
ครูหมอเข้าใจเกือบโดน
ใจหนึ่งก็คือไม่คิดเลยเลยครับ
เกือบโดนแล้ว
ทีนี้ว่าแบบนี้ผมต้องรักษาไงครับคุณหมอ
ถามว่าอะไรนะ
ผมต้องรักษายังไงครับ
รักษาไม่ได้ลูก
มึงพูดอะไรเนี่ย
อ๋อ
รักษาไม่ได้ได้ไงมึงเป็นหมอเปล่า
เป็นลูกเฮ้ย
มึงเป็นหมอไหม ฮะ
ครูหมอไปทำอะไรให้เลยลูก
ก็มึงรักษาไม่ได้มึงเป็นหมอมันคืออะไรต้องรักษาได้
มันรักษาไม่ได้ลูกมันอยู่ที่ตัวคนมันอยู่ที่จิตใจสำนึกของเรา เฮ้ยนี่ครูหมอ
นี่เนี่ยรักษากูไหมลงมาดิ
โอ้โห ดีนะเป็นสตันเก่าเฮ้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า